สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องชีวิตต่าย อรทัยตกงานช่วงโควิดกับความสุขเล็กๆของสาวดอกหญ้าเป็นนักร้องสาวลูกทุ่งขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับต่าย อรทัยสาวอีสานคนสวยที่ช่วงนี้เจอสถานการณ์โควิด -19 ยังคงระบาดรุนแรงต่อเนื่องทำให้งานต่างๆต้องหยุดชะงักสาวต่ายจึงได้มีโอกาสพักผ่อนกลับบ้านเกิดไปอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นพร้อมเผยชีวิตบ้านๆสุดเรียบง่ายเผยให้เห็นความสุขเล็กๆอยู่กับธรรมชาติโดยสาวต่ายได้เผยภาพขณะที่กำลังเก็บผักและผลผลิตต่างๆในสวนของตัวเองพร้อมระบุว่าแนวปลูกไว้กินได้สุยางที่ปลูกไว้กินได้ทุกอย่างผักอีสานเลือกพันธุ์มาปลูกเก็บทานมาหลายรอบแล้วที่แฮชแท็กหน้าต่ายหน้าตายค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ